สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวเล่คลิปนี้เราก็มาติดตามความเคลื่อนไหวของ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม กันครับ ล่าสุดทางเพจหลักของ เอฟ ไอ วี บี ที่เราทราบกันเป็นอย่างดีครับว่าเขามีการโพสต์ถึงนักตบลูกยางสาวไทยของเราอยู่เสมอ แล้วล่าสุด เอฟ ไอ วี บี ก็มีการโพสต์ถึงนักตบลูกยางสาวไทยของเราอีกแล้วครับ โดยเป็นโพสต์ที่ทาง เอฟ ไอ วี บี ได้มีการประมวลคลิปโมเมนต์ของความสุขความสนุกสนานของแต่ละทีมในการแข่งขัน วี เอ็น แอล แล้วเปิดหัวมาด้วยทีมชาติไทยของเราอีกแล้วครับ เป็นทีมชาติไทยของเราที่มีการโพสท่าทางถ่ายแบบสาวไทยของเราก็โชว์สยามเมืองยิ้มครับ มีการยิ้มแย้มความสนุกสนานส่งผ่านความสุขให้กับผู้ชมได้อย่างสุดยอดแล้วครับ แล้วล่าสุดยังไม่พอครับ เอฟ ไอ วี บี ได้มีการโพสต์ถึงสาวไทยของเรา โดยมีการโพสต์ถึงทีมไทยแบบเดี่ยวๆเลยครับ เป็นโมเมนต์ที่สาวไทยของเรามีการแปะมือกัน เพื่อรวมพลังกันในการลงสนาม ซึ่งโพสต์นี้เขาโพสต์ประมาณตีห้าของประเทศไทยเลยครับ สุดยอดสุดปังมากๆเลยครับ